การอยู่ตัวคนเดียวนี่มันเหงามากจริงๆ ในตอนแรกนั้นท้องฟ้าเริ่มแปลกไป ก่อนจะมีเครื่องจักรบางอย่างปรากฏตัวออกมา และมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จากนั้นมนุษย์ก็ค่อยๆ ถูกลบหายออกไป จนโลกใบนี้แทบไม่เหลือใครเลย เธอคือเลนเงะในตอนที่เธอเดินเล่ร่อนและอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงใครบางคน และพอตามเสียงนั้นไปก็ได้เจอกับห้าสาวที่เข้ามาทักทาย และเธอก็เป็นลมไปเลย ตื่นเต้นเกินอะดิ ไม่ได้เจอใครอีกเลยหลังจากที่โลกเป็นแบบนี้ ว่าแต่พวกเธอน่ะ ช่วงนี้กินแต่อาหารกระป๋องงั้นเหรอ อาหารกระป๋องและมาม่า มันก็อร่อยจริงแหละ และสามารถกินได้ตลอดไป แต่ถ้าใส่พวกนี้ไปด้วย จะได้สารอาหารและอร่อยขึ้นด้วยนะ ในระหว่างที่สาวทั้ง 5 คนกำลังจะอธิบายว่า อุปกรณ์ High Technologies ที่วางอยู่ตรงนั้นมันคืออะไรกันแน่ จู่ๆก็มีสัญญาณดังขึ้นมา และแล้วเจ้านั่นก็ได้ปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง เล่นเงี้ยถอยไปก่อนนะ พวกเราเรียกเจ้านั่นว่าไวฮันเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาเข้าใกล้ ก็จะถูกลบหายออกไป ไม่ต้องห่วงพวกเรานะ ก่อนที่สาวทั้ง 5 คนจะใช้อะไรสักอย่างควงพริ้วไปมา และมันก็กลายเป็นอาวุธ แต่เลนงี้ก็ได้ไปยืนอยู่ด้านหน้า ก่อนจะมีอาวุธพุ่งออกมา แล้วเธอก็โดดขึ้นไปจัดการได้แบบ easy อาวุธนี่มัน high fashion จริง ๆ และถ้าคุณอยากได้อาวุธแฟชั่นมันก็ต้องเติมเกมที่เติมโค้ดเกม บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์จ่ายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเกมมือถือ PC หรือคอนโซล จากผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน และอย่าลืมใช้โค้ด TGNV25 เพื่อรับส่วนลดอีก 3%สูงสุด 50 บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปักหมุดให้ สุดยอด สามารถสังหารได้ในครั้งเดียว แต่เดี๋ยวสิ อาวุธนั่นไม่ได้มาจากไวฮันเหมือนของพวกฉันเหรอ ไม่รู้สิ ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับอาวุธนี้เลยนะ อยู่ดีๆมันก็มีเฉย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ลำบากเลยสินะ ถึงจะแข็งแกร่งและทำอาหารได้ แต่ต้องอยู่คนเดียวตามลำพังมาโดยตลอด ทั้งที่ไม่มีความทรงจำคงเหงามากเลยสินะ ถ้างั้นต่อจากนี้มาอยู่ด้วยกันสิ อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Momentary Lily ดูได้ที่ VTV Bilibili และ Muse Thailand เลยฮะ